สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับผมมื้อนี้ครับวันที่ยี่สิบกรกฎาคมสองห้าหกหกครับผม มื้อนี้ครับผมจะมีแนวทางมาฝากตอน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเป็นของผู้ใหญ่ใจดีจากลพบุรีครับผมหลังจากงวดที่แล้วครับผมเนาะผมลืมลงคลิปไปครับผมแม่ส่งมาให้ผมว่าแล้วผมลืมลงเจ้าใดครับผมเนาะ ลืมลง ของแม่ลพบุรีครับผมเนาะหรือว่าผู้ใหญ่ใจดีจากลพบุรีครับนี่ครับผม แม่ส่งมาให้ครับผมวันที่สี่ครับผมเนาะ วันที่สี่กรกฎาคมครับนี่ครับ นี่ครับสามศูนย์เข้าตรงๆครับนี่ครับผม สามศูนย์เข้าตรงๆครับ นี่ครับ เน้นที่ เก้าสามสามศูนย์ครับบนวิ่งเก้ากับศูนย์ครับผมเนาะนี่ครับผม ล่างบ่เข่าแต่ว่าเข้าที่บนครับผมเนาะ ของผู้ใหญ่ใจดีจากลพบุรีครับนี่ครับผมหลักฐานงวดที่แล้ว เน้นที่เก้าสามกับสามศูนย์ครับส่งมาให้ผมวันที่สี่ กรกฎาคมครับผมเนาะ ผมว่าแล้วผมลืมลงคลิปเจ้าใดเนาะผมคิดอยู่ครับผมเพราะว่าแม่ส่งมาให้เร็วเพิ่นครับผมเนาะ ส่งมาให้เร็วเกินบางครั้งผมก็อ่านไลน์ก็บ่บ่ทั่วถึงครับผมเพราะว่าคนทักไลน์มาหาหลายมากครับผม นี่ครับ งวดก่อนงวดก่อนวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งลงคลิปอยู่ครับผมเนาะวันที่หนึ่งลงคลิปอยู่ วันที่หนึ่งเลขออกอ่า หกศูนย์ห้าครับผมเนาะนี่ครับลงคลิปอยู่นะวันที่หนึ่ง หกศูนย์ห้าล่างออกหนึ่งหก วันที่หนึ่งไม่เข้าครับผมเนาะนี่ครับ วันที่หนึ่งไม่เข้านะครับ วันที่หนึ่ง งวดหนึ่งกรกฎาคมไม่เข้า แล้วก็ นี่ครับผม วันที่สิบหกกรกฎาคมครับผมนี่ครับ วันที่สิบหกครับ นี่ครับผม เข้าที่ศูนย์สามครับผมเนาะ ออกศูนย์สามล่างครับผมศูนย์สามสามศูนย์ล่างก็ถือว่าของแม่ลพบุรีครับผมหรือว่าผู้ใหญ่ใจดีจากลพบุรีครับผม เขาครับผมเนาะ เขาดีอยู่ครับผม ส่วนมากครับผมแต่เขามาสองสามงวดติดต่อกันหลักกับบ่เขาครับผมเนาะหลักเขามาอีกประมาณสองสามงวดติดต่อกันหลักกับบ่เขาครับผม ประมาณนี้ครับงวดนี้ได้แล้วครับผมงวดนี้ได้แล้ว นี่ครับผมเนาะ แม่ส่งมาให้ครับผมได้แล้วครับ งวดนี้ได้แล้วครับ นี่ครับ งวดนี้ได้แล้ว <coughs> ช่วงนี้ครับผมเนาะอากาศเปลี่ยนแปลงครับผม เพราะว่าเดี๋ยวก็ฝนตกครับผมเดี๋ยวก็ฮ้อน เป็นหวัดครับผมเนาะช่วงนี้เป็นหวัดครับ เดี๋ยวก็ฝนตก เดี๋ยวก็ร้อนครับผมเนาะก็ขึ้นแม่นอนห้องแอร์ครับผมตากแอร์ก็เป็นหวัดครับผม มื้อนี้ครับ มาแล้วครับผมเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีจากลพบุรีครับ เอฟ ซี ทั้งช่องก็ถามมาอยู่ว่าว่าพหัสทำไมไม่ลงคลิปของแม่ลพบุรีหน่อย หรือว่าของผู้ใหญ่ใจดีจากลพบุรี งวดที่แล้วผมลืมไปครับผมเนาะ เพราะว่างานผมหลายครับผม ทำงานคนเดียวครับผมเนาะทำสองช่องครับพหัสคนเดิมแล้วก็พหัส channel ครับผมเนาะแล้วก็ช่องเลขลาวครับผมให้แม่น้องคำแพงเฮ็ดให้ครับผมเนาะช่องเลขลาวให้แม่น้องคำแพงทำให้ครับช่องพหัสแฟมิลี่ส่วนช่องน้องคำแพงจะเป็นช่องฮานอยครับผมเนาะ มีครบทุกอย่างครับผม ถ้าใครอยากกดติดตาม หรือว่า เข้าไปดูฮานอยแม่นๆครับผมเนาะฮานอยแม่นๆไปดูช่องน้องคำแพงได้เด้อไปดูช่องน้องคำแพง channel ครับผมเนาะทาง YouTube ครับหรือว่าใครอยากดูแนวทาง ลาวพัฒนาครับผมเข้าไปกดติดตามได้ทางช่องพหัสแฟมิลี่ครับ มีสามช่องทางครับผมเนาะ ผมมีตอนนี้มีสาม สี่ช่องครับพหัส channel พหัสคนเดิม พหัสแฟมิลี่ช่องเลขลาวแล้วก็ น้องคำแพง channel ครับผมเนาะสี่ช่องครับ ก่อนอื่นครับผม ก่อนที่จะเขียนตัวเลขให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะขอฝาก เอฟ ซี ทางช่องเนี่ยครับผม พญาเล็บคุดครับผมเนาะของดีของปูซีศูนย์ครับนี่ครับ ทุกองค์ผ่านการปลุกเสกโดยปู่สี่ศูนย์เด้อ เอฟ ซี ทางช่องนี่ครับผมเนาะ ถ้าบูชาไปแล้วผมจะทำไล่ซื้อไปให้ปู่สี่ศูนย์เปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมหรือว่า ใครไม่บูชาก็ได้ครับแต่ว่าอยากเปิดดวงครับผมเนาะกระทักไล่มากๆครับผมกระทักไล่มากเลยก็ส่งชื่อนามสกุลครับผมวันเดือนปีเกิดมาแล้วก็ปัจจัยครับแล้วแต่จะถวายปู่ครับผมเนาะนี่ครับ แต่ถ้าบูชาไปแล้วผมจะนำไล่ซื้อไปให้ปู่สี่ศูนย์เปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมพญาเล็บคุดเป็นไม้มงคลหายากครับ พกติดตัวไว้ครับผมเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย โชคลาภเข้าทุกทางค้าขายดีครับนี่ครับ ถ้าใครสนใจก็จะเก็บเบอร์ลงเครื่องทักไลน์มานะครับ เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์หน้าจอครับผมเนาะเดี๋ยวขึ้นเบอร์หน้าจอให้ครับ ส่วนใครครับผมเนาะ <coughs> ส่วนใครที่จะลงแนวทางทางช่องผมครับส่งแนวทางมาให้ดูก่อนสักงวดสองงวดครับเดี๋ยวผมจะเป็นคนตัดสินใจเองว่าจะลงให้บอครับผมเนาะเลขเขาดีบอครับผมหรือว่าเลขเขาเลขเข้าจริงไหมถ้าเข้าจริงเดี๋ยวผมลงแนวทางทางช่องให้แต่ถ้าไม่เข้าผมก็ไม่ลงเด้อ ตามนี้ครับผมเนาะเพราะว่าครับผมผมต้องคัดกรองก่อนที่จะลงแนวทางทางช่องผม ไม่ใช่ว่าจะลงมั่วๆครับผมเนาะตามนี้ครับผม วันนี้วันที่ยี่สิบแล้ว มีใครรอเจ้าไหนบ้างครับผมเนาะช่วยคอมเมนต์ด้วยครับ มีใครรอเจ้าไหนบ้างช่วยคอมเมนต์ด้วยมาแล้วครับผมแม่ลพบุรีครับ นี่ครับแม่พันวาครับผม แม่ว่าครับเป็นไงลูก เข้าทั้งวิ่งและสองตัวสามศูนย์ครับนี่ครับ เน้นสามศูนย์ครับ สามศูนย์กับเก้าสาม ส่งมาให้ผมครับผมเนาะส่งมาให้ตั้งแต่วันที่วันที่สี่ครับผม กรกฎาคมครับผมเนาะนี่ครับ ผมลืมลงคลิปแม่ครับผม ขอโทษแม่เด้อเพราะว่า งานหลายครับผมเนาะทำงานหลายอย่างคนเดียวครับ งวดนี้ครับผมเนาะแม่ให้มา ล่ะครับผม ผู้ใหญ่ใจดีจากลพบุรีครับ ผู้ใหญ่ใจดี จากลพบุรี จากลพบุรีครับ งวดนี้ครับผมเนาะแม่มาแปลกครับผม ให้ ชุดบนล่างครับผมเนาะธรรมดาแม่จะแยกให้บนล่างครับผมนี่ครับ ธรรมดาแม่จะแยกให้บนล่างนะครับแต่งวดนี้แม่ให้เป็นบนล่างเลยครับผมนี่ นี่ครับ ส่งมาให้วันที่ วันที่สิบเจ็ดครับผมเนาะ หลังเลขออกครับผมส่งมาให้ครับนี่ครับ เป็นไงลูกเข้าทั้งวิ่งและสองตัววิ่งศูนย์กับสามศูนย์ <laughs> เพราะว่าผมลืมลงคลิปให้แม่ครับผม ขอโทษแม่ด้วยเด้อ ผู้ใหญ่ใจดีจากลพบุรีครับ วิ่งบนล่างครับ วิ่ง สี่กับศูนย์ครับบนล่างครับ จับคู่สามตัวครับชุดสามตัว สี่ห้าศูนย์ครับ เจ็ดห้าศูนย์ครับ ชุดสองตัวครับมีหกคู่ครับ ศูนย์ เจ็ด หก สาม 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 เจ็ด สี่ เจ็ดสี่ครับ ศูนย์ สาม สี่ หกครับ นี่ครับผม แม่ให้มาครับวิ่งบนล่างครับนี่ครับ งวดนี้แม่ว่า ร่วมเป็นบนล่างครับผมเนาะไม่ต้องแยกบนล่างครับนี่ครับ แม่ส่งมาให้ครับผม ผู้ใหญ่ใจดีจากลพบุรีครับผมหรือว่าแม่ลพบุรีครับผมเนาะ นี่ครับผม ชุดสามตัวครับ วันที่ สามสิบเอ็ดทับ เจ็ดทับ หกหกครับ นี่ครับ แม่ลพบุรีครับ วิ่งสี่กับศูนย์บนล่างครับวิ่งสี่กับศูนย์บนล่างครับ ชุดสามตัวครับผมเนาะชุดสามตัวบนครับ สี่ห้าศูนย์ เจ็ดห้าศูนย์ครับชุดสองตัวบนล่างครับศูนย์ เจ็ด หก สาม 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 เจ็ด สี่ ศูนย์ สามแล้วก็สี่ หกครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะก็ถือว่าเลข ผู้ใหญ่ใจดีจากลพบุรีเขาบ่อยมากครับผม เคยเขามา สามสี่ งวดติดต่อกันแล้วก็บอกเขามาประมาณสองงวดครับผมเนาะแล้วก็เขามาต่อครับผม ตัวเลขทุกตัวครับผมเนาะมีสิทธิ์เข้าและก็มีสิทธิ์หลุดครับผมเป็นแค่แนวทางครับ แคปหน้าจอครับผมถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะเพราะว่ากดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับไม่เสียตังค์ครับผมคลิปนี้ก็กล่าวเข้ามาสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ